สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านในช่อง Sai Studio ค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดของเรานะคะ เรากำลังจะไปซื้อเนื้อกันค่ะ เพราะว่าคิดว่าจะทำกับข้าวกินเอง จนอยากกินสเต็ก beef steak ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นี่ แล้วก็วันนี้นะคะจะเป็นร้านอีกหนึ่งร้านที่เป็นร้านโปรดของจุน เพราะว่าเป็นร้านเนื้อคุณภาพดี แล้วก็ราคาถูก เอาจริงๆ ถ้าเทียบกับคุณภาพนะคะ แล้วก็ราคาถือว่าถูกมากเลยจริงๆ นั่นก็คือร้านที่ชื่อว่า
ไทยเฟรนช์บุชเชอรี่
Thai French Butchery นะคะ เป็นร้านเนื้อสัญชาติฝรั่งเศส มีชาวต่างชาติมาซื้อเยอะมากจริงๆนะคะ ที่ร้านนี้ อยู่ที่สุขุมวิทอะไรนะคะจุน
38
สุขุมวิท38
31
ฮะ 31
31เออนั่นแหละ
อะไรเนี่ย
31ครับ 31
โอเค เนี่ยคุยไม่ค่อยรู้เรื่องอะค่ะ ก็ลองดูนะคะ เดี๋ยวพาไปดูที่ร้านข้อเสียข้อเดียวของร้านนี้ก็คือ หาที่จอดรถยากนิดนึง แต่ก็พอมีอาคารข้างๆที่สามารถเข้าไปจอดรถได้ เป็นยังไง ไปดูกันเลยจ้ะ และเราก็มาถึงที่ร้านกันแล้วนะคะทุกคน แต่อยู่ซอยสุขุมวิท 33 ค่ะ จุนจำผิดนะคะ เข้ามาในซอยมันจะแคบๆนิดนึงนะคะ ข้างหน้าจะมีร้านขายดอกไม้อยู่ก็แลกบัตรเข้ามาก่อน แล้วก็นี่ โอ้โชคดีมาก ได้ที่จอดรถเลยโอ้ยแต่แคบมากเลยอะนี่ถ้ามาเองจอดไม่ได้นะคะเนี่ย เย้
Let's go.
วันนี้เราโชคดีมากค่ะ ได้ที่จอดรถหน้าร้านกันเลยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงโควิดด้วยค่ะ คนก็เลยน้อย ปกติเนี่ยเข้าแถวคิวยาวออกมาถึงนอกร้านเลย เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ข้างในร้านนะคะ เป็นร้านเล็กๆ แต่ว่ามีเนื้อให้เลือกหลากหลายรูปแบบจริงๆนะคะ ถ้าหากว่าเราไม่แน่ใจ เราก็สามารถปรึกษาสอบถามกับเจ้าหน้าที่เขาได้เลยนะคะ ว่าจะแนะนำส่วนไหนดี ถ้าหากว่าอยากจะไปทำเมนูนี้ เอ๊ะ ส่วนไหนจะดีกว่ากัน เขาให้คำแนะนำได้อย่างดีเลยค่ะ อย่างวันนี้เราก็คิดกันมาแล้วว่าเนื้อที่เราจะซื้อเนี่ยนะคะ เราอยากจะเอาไปทำเมนูเป็นซุกี้ยากิ แล้วก็อยากจะเอาไปทำเป็นสเต็ก ก็เดี๋ยวให้จุนเขาเลือกค่ะ เพราะเขาเป็นคนทำเนี่ยค่ะ มีหลากหลายแบบให้เลือกจริงๆ และในร้านเนี่ยเขายังมีป้ายบอกข้อมูลไว้หมดเลยนะคะ ว่าเนื้อส่วนไหนเหมาะกับการเอาไปทำเป็นเมนูอะไรบ้าง ก็สามารถเลือกกันได้ และอย่าลืมนะคะ ช่วงนี้ยังเป็นช่วงโควิดอยู่ก็ต้องป้องกันตัวเองด้วย สวมหน้ากากอนามัย 100% นะคะ แล้วก็เว้นระยะห่าง แล้ววันนี้เราเลือกเนื้อได้มา 4 แพ็คค่ะ เป็นเนื้อสเต็กนะคะ 3 แพ็ค แล้วก็อีก 1 แพ็คเป็นเนื้อสไลด์บางๆสำหรับเอาไปทำซุกี้ยากิ ที่นี่ถ้าหากว่าเปรียบเทียบระหว่างคุณภาพกับราคานะคะ ถือว่าคุณภาพเหนือราคาจริงๆค่ะ 4 แพ็คที่ได้มาวันนี้เราได้มาในราคาประมาณ 1,200 กว่าบาท แต่คุณภาพเท่านี้นะคะ ถ้าไปทานที่ร้านอาหารแน่นอน 3,000 บวกๆค่ะ
Today we will make steak.
Yeah.
Then
Wow.
tenderloin that we bought from Thai French Butchery. Just put the salt and pepper like this. I will use the olive oil. Just a bit. I think maybe this is, I would like to make medium to medium rare, maybe take around 5 minutes. This one is for SaiChan, so I'll suk suk.
ขอบคุณค่ะ
ครับผม ไซจังวันนี้ใจร้อนมากครับ
ไม่ใช่
ใช่ครับ
<laughs>
อะไรก็ อยากกินทุเรียน อยากกินพิซซ่า อยากกินคารีเอาใช่ไหม ขี้เกียจไปไหนก็ขี้เกียจโอ้โหอะไรก็ไม่รู้
ごめんなさい。 <laughs> Put in the cover.
Put the butter a bit for make it home home. อุ้ย Hey,
Wow. Wow.
Yeah.
Yeah.
This is for the SaiChan, so I will not use butter because she อ้วน
นี่ ปรากฏว่าที่จุนทำมาตอนแรกสวยมากเลยนะคะ แต่ว่าใส่กินไม่ได้ค่ะ <laughs> เพราะว่ามันไม่ค่อยสุก มันเป็นแบบ medium เกือบเกือบ rare เลยนะคะ ก็เลยกินไม่ได้ปกติ ถ้าตัวเองกินเนื้อจะต้องกินแบบ well done ทุกครั้งเลยนะคะ จุนไปทำให้ใหม่เป็น well done แล้ว หอมน่ากินมาก กินกันเลยค่ะ Put salt นิดนึงได้ไหม
อืม
Put salt นิดนึงเนาะ
กินก่อนสิ
กินก่อนค่ะ
ชิมสิชิมสิ
<laughs> เดี๋ยว taste ก่อนนะคะ
โอ้นั่นแหละ
เฮ้ย อร่อยจริงๆอ่ะ
ใช่ปะ
แล้วแบบนุ่มมาก มันแบบฉ่ำๆจุนเขาจะกิน
วาซาบ
สเต็กกับวาซาบิค่ะ
ิ
ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นจริงอ่ะ
โอ้ อืม
นี่ for สลัดนะคะ
อืม thank you.
น้ำสลัดแบบงาญี่ปุ่นนะ QP ตัวนี้อร่อยมากค่ะ แนะนำ
อืม
แต่ว่าความเค็มระดับเรานี่ใส่เกลือหน่อยค่ะ
เบานะ
เบา
พอละพอละ
<laughs> อันนี้คือพาสเล่
パセリ
พาสลี
パセリอืม
ไม่ใช่พาสเล่หรอ
パセリอืม
พาสเล่ไง
อืม We say パセリ
อ่ะ จริงเหรอ
จริง
โอเค พาเซลี พาเซลีค่ะ
โอ้ the perfect medium medium อืม
ใส่พาเซลีนิดนึง
ดู medium medium อืม
น่ากิน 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 น่ากิน
อืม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 
อร่อย
อืม
เมื่อกี้ลืมให้ดูจานผักเนาะ เพราะว่าเตรียมแบบผักสลัดง่ายๆไปเลยนะคะ เพราะว่าที่บ้านก็มีแค่ผักสลัดแล้วก็มี radish อันนี้ชอบกิน
โชยุกับโชยุโชยุซอส
ญี่ปุ่นไม่เอาโชยุ
อืม
อร่อยจริงเนาะ
อืมマジで。
いや、マジ美味しい。
แปลว่าอะไรอ่ะ
ん
What did you say?
อร่อยจริง
<laughs> อะไรนะ
ๆマジ美味しい。マジ美味しい。
มาจิโออิชิ
Yeah. ไม่โกหกกันอร่อยมากอ่ะ
กินผักด้วยสิจุนซัง
Oh, later.